สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับรถที่เราเตรียมเพื่อที่จะเดินทางในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเดินทางจากอุบลราชธานีสู่ด่านช่องเม็กเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในฝั่งของสปป.ลาวเป็นระยะเวลา สาม วัน สอง คืนนะครับกับขบวนออฟโรดในกลุ่ม วี เอ็กซ์ อุบลราชธานีแล้วก็มีนบุรีแล้วก็ปทุมธานีนะครับได้หลายส่วนที่เป็นกลุ่ม วี เอ็กซ์ นะครับกลุ่มเดิมที่ไปน่านนะครับวันนี้อุบลเซอร์วิสก็จะมีโอกาสไปร่วมขบวนนะครับไปดูแลรถที่อุบลเซอร์วิสได้ติดตั้งอุปกรณ์ ARB ให้นะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่าในส่วนของอุบลเซอร์วิสเนี่ยเราไปกันกี่คันแล้วก็ไปทำอะไรบ้างแล้วเตรียมอะไรไปบ้างนะครับโอเคครับฝั่งนี้เลยครับรถคันนี้ก็จะเป็นรถประจำตำแหน่งของผมนะครับซึ่งทริปน่านก็ใช้คันนี้ไปกับรถ VX แปดสิบ คันนี้นะครับ VX แปดสิบ คันนี้ก็เป็นระบบช่วงล่างของ บี พี ห้าสิบเอ็ด นะครับผมจัดเต็มชุดสเต็ปยก สี่ นิ้ว รถทั้งสองคันได้ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเข้าไปนะครับคือเครื่องมือกลหนักเลยนะครับเครื่องมือหนักนะครับก็คือในส่วนของ Air Locker ทั้งสองตัวนะครับของ ARB พรุ่งนี้เราจะไปลุยฝั่งสปป.ลาวด่านเปิดแล้วเราไปเยี่ยมเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนบ้านมาเยี่ยมโชว์รูมของอุบลเซอร์วิส ARB โอเคครับตามมานะครับสำหรับรถคันนี้ VX แปดสิบ เพราะว่าถนนเส้นทางจากที่ศึกษาล่วงหน้าที่เราข้ามไปฝั่งสปป.ลาวจะมีเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่เราต้องไปน้ำตกแซปองไลแซพระซึ่งยังเป็นถนนดินอยู่นะครับถ้าฝนตกเนี่ยเจอแน่นะครับลุยโคลนกันแน่นอนตัวนี้เราก็จะมีกระดานเทรดโปรนะครับของ ARB เป็นกระดานรองล้อที่เตรียมเอาไว้ด้านบนก็จะเป็นฟินเดอร์เต็นท์นะครับโอเคเตรียมอะไรไปอีกนะครับดูสำหรับรถคันนี้ นะครับ VX แปดสิบ ก่อนนะครับคันนี้ที่ขาดเหลือไม่ได้น้ำนะครับที่จะต้องเตรียม โอเคตัวนี้ก็จะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้นะครับของ ARB เราก็จะเตรียมไปเก้าอี้สี่ตัวโต๊ะหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไปกันสี่คนนะครับแล้วก็เนี่ยตัวที่สำคัญในงานแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นชุดกระเป๋าช่วยเหลือนะครับเป็น อาร์ เค ไนน์ ตัวนี้ข้างในก็จะมีเชือกลากมี Snap Block มีห่วงโอเมก้าของ ARB นะครับตัวนี้ก็ในกรณีที่รถเราติดนะครับแล้วก็วินนะครับไปไม่ถึงนะตัวนี้ในเซตนี้ก็จะมาแบบนี้เลยครับครบพร้อมใช้งานนะครับก็จะมีเชือกกระตุกเชือกลากและก็เชือกเกี่ยวต้นไม้นะครับมาพร้อมกับตัว Snap Block ตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ เก้าพัน ปอนด์นะครับตัวนี้ก็คือ ตัวทำชิ่ง Snap Block นะครับ ก็จะอยู่ในชุดแบบนี้ และก็จะมีถุงมือนะครับมีให้พร้อมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห่วงห่วงตัวนี้ขนาดสี่ตันนะครับจำนวนสองตัวนะครับที่อยู่ในชุดตัวนี้ก็คือเป็นชุดที่เราเวลาเดินทางเข้าป่าเนี่ย ขาดไม่ได้นะครับต้องไปสำหรับทีมของอุบลเซอร์วิสนะครับเป็นชุด อาร์ เค ไนน์ แล้วก็จะมี อาร์ เค ไนน์ เอ ตัวชุดใหม่กระเป๋าสีส้มดำนะครับผมโอเคแล้วเรามาดูนะครับรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่เตรียมไป คันนี้ ได้ติดชุดไฟชุดอินเวอร์เตอร์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับมาแล้วก็มีชุดลมตัวนี้เป็นลมบริการคือเราต่อปั๊มลมแล้วก็ต่อช่องปลั๊กลมมานะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับก็อย่างที่เคยแจ้งไปแล้วตอนนี้ผมก็จะติดตัวชุดลิ้นชักของ ARB นะครับซึ่งข้างในรถคันนี้จะเน้นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับเป็นเครื่องมือชุดเครื่องมือลมนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเป่าลมปืนลมบล็อกลมสายลมจะอยู่ด้านในนะครับวันนี้เปิดไม่ได้กุญแจไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้มีกุญแจล็อกนะครับไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำให้ชีวิตเราอยู่รอดนะครับมีพวกเตากงเตาแก๊สนะครับมามงมาม่ากาต้มน้ำร้อนจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอุปกรณ์ดำรงชีพนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูนะครับคันนี้นะครับมาดูด้านข้างคันนี้ก็ เป็นชุดออนิ่งขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้เป็นสีดำข้างในมีไฟอยู่ด้วยนะครับโอเคแล้วก็นี่นะครับมาดู ชุดยิงลม ตอนนี้อุปกรณ์พวกนี้ก็คือชุดอุปกรณ์ Air Locker นะครับซึ่งสองคันได้ติดตั้งเข้าไปนะครับตัวนี้ก็คือเป็นระบบล็อกเฟืองท้ายของ ARB ใช้งานเทพๆโหดๆนะครับอุปกรณ์เขาเรียกเครื่องมือหนักนะครับสำหรับสายออฟโรดต้องมีสำหรับตัว Air Locker คันนี้ไม่มี Diff Lock นะครับติดตั้งตัว Air Locker รอบข้างก็จะเป็นชุดแต่งของ ARB นะครับ side rail กันชนหน้าด้านหน้าก็จะติดตั้งตัว winch วอนนะครับ เอ็ม สิบหก เฉยๆนะครับของวอน หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับแต่มีการเปลี่ยนจากสลิงนะครับมาเป็นเชือกแล้วก็ชุดไฟหน้าคันนี้เป็น เอ อาร์ สามสิบสอง ตัวใหญ่นะครับ วี หนึ่ง ด้านบนเป็น เอ อาร์ สี่สิบ นะครับอย่างที่เคยแจ้งโอเคครับเรามาดูอุปกรณ์ช่วยเหลือผมเตรียมอะไรไปบ้างสำหรับรถคันนี้เราข้ามฝั่งนะครับมีชุดเครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือพื้นฐานนะครับประแจบล็อกไขควงแล้วก็ชุด เช็คระบบไฟนะครับมัลติมิเตอร์พวกนี้ผมเตรียมน้ำมันไปสองถังนะครับข้ามฝั่งลืมบอกไปนะครับคันนี้ก็คือออกแบบเฉพาะกิจนะครับผมได้นำตัว rack หลังคาของ ARB มาติดตั้งบนตัว roll bar นะครับเพื่อที่จะวางสัมภาระตอนที่เราข้ามไปเผื่อมีของฟงของฝากผมก็จัดตัวนี้มามีสองตัวบนหลังคาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น rack ของ ARB ตรงรุ่นนะครับของ Vigo นะครับเป็นเหล็กตัวนี้ก็ขายึดแน่นหนาด้านในจะเป็นอุปกรณ์ถ่ายทำเกือบทั้งหมดนะครับก็จะมีเครื่องมือตัวนี้เป็น High Lift Jack นะครับต้องเตรียมนะครับเผื่อได้ยกรถแล้วก็ตัวนี้ฐานรองของ High Lift Jack ก็จะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ถ่ายทำทั้งหมดนะครับที่อยู่ด้านในตัวนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่ไม่สามารถที่จะโดนฝนโดนน้ำได้แล้วก็เนี่ยครับที่สำคัญนะครับในขบวนก็ต้องขอขอบคุณ ARB Thailand ด้วยนะครับร่วมสนับสนุนครั้งนี้นะครับให้หมวกสวยๆจาก ARB นะครับตัวนี้พิมพ์นกอีมูนูนนะครับแจกให้กับผู้ร่วมขบวนนะครับจำนวนสิบเก้าคันด้วยกันนะครับที่ร่วมขบวนไม่รวมไกด์และก็ช่างภาพนะครับตัวนี้ก็คือขบวนทริปที่เราจับกลุ่มกันเที่ยวนะครับก็ทั้งรวมทั้งหมดสิบเก้าคันนะครับแล้วก็สติกเกอร์ที่สวยงามจาก ARB นะครับเดี๋ยวจะไปติดให้กับรถลูกค้า นัดเจอกันพรุ่งนี้ที่หอการค้าอุบลนะครับผมด้านหน้าคันนี้มีไฟดวงเดียวนะครับอยู่ด้านบนเป็น เอ อาร์ สี่สิบ นะครับ Intensity เหมือนกันติดแค่ดวงเดียวก็เหลือๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กับทริปปากเซนะครับผมสามวันสองคืนนะครับผมจะพาไปดูขั้นตอนวิธีการที่เราจะข้ามฝั่งไปฝั่งสปป.ลาวฝั่งเพื่อนบ้านเรานะครับมีขั้นตอนกระบวนการทำอะไรบ้างแล้วก็เส้นทางการเดินทางจากอุบลราชธานีถึงด่านช่องเม็กเป็นระยะทางกี่กิโลใช้เวลาเท่าไหร่นะครับติดตามชม อี พี หน้านะครับผมจะพาลุยข้ามฝั่งไปยังสปป.ลาวนะครับกับ ARB อุบลนะครับผมสำหรับวันนี้ลาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไว้ด้วยนะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ